คือมันหาดได้
ไป
ฮะเชอกาต้านี่ เบิ่งซิมมันก่อนพี่น้องเอ้ย สีสัน จัดจ้าน เอาทักทายสบายดีทุกคน เนาะทักทายสบายดี มื้องามยามดีมื้อนี้ก็ได้ ฝนมีตกลัดเช้าเนาะคือว่ามื้องามยามดีแต่เก่าตกลัดเช้าตลอด มื้อนี้ก็สิพาดีออกพุ่นละทุกคน ออกไปหาอีพุ่นละ ออกไปเสียยาสมเป็นต้นคือเก่า อืม สามคนไป สบายดี น้องโบนัส
หนาว
หนาวอ่ะล่มเนาะมื้อนี้เนาะสบายดี
สบายดีเอฟซีทุกคน
ไปเชื่อนี่
ที่ไปหาย
หาย
เออยี่นางเอ้ยว่าไปหาบักแก่
หามักแตง
มาอยู่จะอยู่จะโบปิโก
<laughs> โอ้กิบงามแท้
ที่แปลบู
กิบลาบู
อืม
โอ้โหมีจากคนลาบอกลาบู เอา
แต่นี่เราก็มีเพื่อนส่งมันสองเรา
อ่า ต้มทั้งวัดพี่น้องเลย เอ็ด นี่พาสาวโบนัสลงขี้ตมแล้วมาเนี่ย ยังเลอ ซ้ายขวาขวาซ้าย เออ
มาเถียงแล้วทุกคน
ปล่อยไก่ในชะโบ ไปลงไก่เนี่ยไป
เอาพุ่มมาพุ่มลงมา
อ่าลงมาได้
น้อยจะโบมัดผมงามมาได้ไหมนะ
<laughs> เอา เปิดไก่เนี่ยเปิดคอไก่เนี่ย
เดี๋ยวพุ่ม นักไก่เดี๋ยวอะ เฮ้ยพี่ละ พี่ละ
หืม
พี่จอ
กี่ล้อ
อืม
เออแม่นลูก
มันรีดบ่
อืม
เอามาละ ไปเริ่มไปละ
ไปเลย อืมสบู่ก็สบาไปแล้ว <laughs> มีเห็น เอาไปนี่หลงนี่ แล้วมีเห็นคนครับ
ดุงบูด
โอ้ไปทั้งพวก ไปทั้งพวก ปลาแตงพวก
มันจะลงไหม
อืม
ทางออกได้ ทางออกได้อะว่าได้เยี่ยมป่าแตงกวา เชื่อใจดีกว่า เยี่ยมป่า ไปเร็วไปเร็ว ทางเดิน
คนน้อยเอาหายหากันไม่เห็นริบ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 ไป <laughs> คนน้อยเอาหายหากันไม่เห็น ริบริบริบไปพู โอ้มันต้น จึ๊บ โอ้น้ำมันท่านริบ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 ไปแล้ว
เอา เออได้ค่ะ เฮ้ยมาอุ้มมาอุ้มมา อุ้มหน่อย อุ้มอุ้มหน่อย ว้า
อูบ เออ เอา เด็ดวะ
กินแล้วก็
ผู้เก็บนะผู้
เฮ้ยมาอุ้ม
อืมอูบใหญ่บ่ โอ้นี่ อูบใหญ่ ปะไว้ ไว้กินบะต้มหวาน เด็ดเอายอดผักนี่ อืม
ว้าว หลายอี ที่ได้แล้วพระดิ
เจอกระต้า
แตกน้อย เอาบะมาที่นี่มันเลย เอา เอามามาซิลี่ดิ เอาบะ
หักเอาโลด
เอา โอ้ย เออ เฮ้ยมะเขือ
มีอยู่บ่หันมีเม็ดมันอยู่บ่
โอ้มะเขือสามหน่วย
หืม
มีอยู่
มะเขือ กินเอาเลย
หัวพี่เด้อ เอากระตามมาพี่เด้อ อ่ะโอ้ย
เอา <laughs> ในหลายแล้วบอกกระตาน้อยนี่ โอ้แตกหน่อยเดียว อืม โอ้เหยียบไปเลยบอนะ <laughs> เด็ดนะพงมุงนะ
นี่ผักโมแบบนี้เด้อ
เด็ดยอดมันเอาเยี่ยมจัดหานหาน
จะเกิดโจเลยอี พอจะเลยอี
มันกระเด็ดอันไหม
อ่าตัวเริ่มมียอดกระเด็ดเอาแล้วแหละ
นี่วะ
เยี่ยม
สาม
อืม
ทำไมคือบ่มีนานจ้ะพ่อ
หืม
หอมจัง เดี๋ยวเอาแล้วนี้ จ้าก็ หาพระเดี๋ยวมึงอยู่
หืม
น้องบ้าน
ดม หอมหอมบ่
หางล่ะ
อืมหืม ไข่ตอดแล้วบ่ ไข่ตอดหรือหนูนี่ ว้าวควันร้อนละ
หนู
ฮะ ฮะ
เอาปะ
เอาแล้วอ่ะ
ใส่ เอาใส่เอาใส่ใส่เอาใส่ปุ๊บนี่ค่ะนี่ค่ะ เออ อันนี้ค่ะพ่อหนัก อันนี้ค่ะพ่อเออ
ยังบ่สุกอ่ะนะ
จ๋า
เต็มกระตา
ก็ต้อง นัก
นักเอาวะเอาพี่ ว่าวจะถือนี่
บอกกระต่อวิว
มาเลยพี่ โอ้ป่านี่หลายเนาะป่าเนี้ย คือนี่หลายนะแตงทุกคน ปกปกปก เตอ นั่นนั่นตัวนี้เลย อ่าเนี่ยปกนี่
ป่านนี้อะไรอันนี้พอพ่อพ่อคำซูป่านนี้แล้วกองกระพูนยุบปอคอ
อืม
พ่อ
ชิเลย
เฮ้ยในนี้ซุกมาคำซู
บิดเอาเลยชุกนะ ปิด
ไปเสือกระตาไป
นะเชือกกระต้านี่
นี่มาซุกไปเสือกระตาไปเชือกกระตาโบยางไก่แล้ว นี่พ่อ พ่อในนี้มาบีบมัน
มุมมุมล่ะ
พ่อมาบีบบังดูไม่รู้ หน้านี้มาบีบังดู
เอา ปิดรถ จะบีบไม่ได้บ่ ฮะ
ไปดิ มาซุกเลย ไอ้ตา
มีบนเชื่อแล้วพอแล้ว เตรียมกระต้าแล้ว
อุ๊บเอาอุ๊บเอา
เอาปิดเอาเลย
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
เอาคือมันหาดได้
อือ โอเค
เจอ
ต้องเชื่อก็อย่าอุ้มแหละ
อ๋อจะได้อุ้มตัวใหญ่บ่นี่นะ
จะเอ้ยบ่าว
เออออกแพ้อยู่ ฮะ
หนักกว่า
นักบ่
เออ
เออไอ้ชาวาถือเจ้านักกะมันเต็มแล้วพี่ ไปออกวะนี่
รอดเยอะ เดี๋ยวแตงไปก่อน
เอาเชือกก่อน
ระวังจ้า เอ๊ะ
นะเอา
เนี่ยในนี้คิดดิ
นับมาดูหันจักหน่อย
ในจังหน่อยแตงสามหน่อย ชี้ พอในนี้เนาะ อ่านะนี่ หกหน่วย เจ็ดที่นี่มันจะเอาไว้ เจ็ดหน่วย
อ่าลุ้นลุ้นลุ้น สิเป็นแบบเลย
มันจะเป็นแบบเลยนะ
อู้บนปุ๋ยละ เต็มรถนี่ อ๋อพอดีเลย ว้าวทุกคน จะแซ่บลีหอมบ่
หอม มันมันสีเขียว
อืม สีเขียว
ดับแล้วไปบ่ดับแล้ว ดับแล้ว
แต่มันมันอัดอยู่
อาจจะบ่ แตงสีเขียว
ฮะ
แตงสีเขียว
นี่เรียบร้อยทุกคนเอาชิมมึงดู แต่งเจ้าผลงานเจ้านะ
ใช่ปะ ไอ้บอกก่อน
เนี่ยเลย
หวาน
หึ
หวาน
เป็นอะไร
หวาน
หวาน กินมันมันดีเมย เบิ่ง พอดีเปื่อยเนาะ นี่ เบิ่งชิมก่อน อืม หอมปะ มีแห้งยาวอ่ะ อืม อืม เปิดมันไว้เกลือหมูเนื้อเปิดมันนะ เบิ่งชิมเบิ่งแตง
หมูเลย
ชิมเบิ่งแตงชาบูกัน อืม บ่หวาน
อือ
อืม
อืม อร่อย
อืม
หวาน
หวานของเพิ่นน่ะหวาน
ข้าวกินของเอ้ยว่าของข้าว แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
ใช่ปะ นั่นเลยนี่จะละเอ
เอาสโนว์เพิ่น ได้พี่เราให้มาให้กินมานี่ทุกคน ให้กินไปสโนว์
แกงไก่ใส่หมกอู
โอ้แกงไก่เสื้อหมูอูบ อูบสาวพนัดได้หาใน
แต่บนัดก็ได้
อืม
ย้อนแล้ว หาอุ๊บแม่แกง
เฮ็ดตอนน้อยๆนี่นะ
<laughs> บ่มีตอนเก่งใจนะ
อย่าฟักแหกเดี๋ยวตกตารางนะ
มาอูบบ่
ตอนไก่
ข้ามาอูบบ่ อืมเก่งเบิดเม็ดเลยบ่
อืมดีกินแน่
เก่งครึ่งนึงเนาะ แกงทั้งเม็ดเลยมันนี้ทุกคนเลยเพราะว่ามันบกนานปันเด้อมันยังอ่อนอยู่ โอ้หลายคนบ่จักนี่เนาะหลายดีทุกคนเลย เพิ่งมากกะ ยามนี้ก็ได้กินแกงมะอูบ กินหมักแตง จะน้อยนี้ได้กินหมักทั่วแฮทุกคนเลย เมี่ยงหมักทั่วแฮ ว่าแล้วก็เยอะเลย ให้ฮอดยามไวๆ พอบอกว่าคำสูนกินหลายๆบ่
โอ้ย ข่อยมากินมาอูบเลยข่อยเลย
ไก่หนึ่งส่วนหมูอูบสามส่วน ไหวบ่
ยังกันนั่น แบบสุกนี่ กินแบบนี้มันยังบำรุงไง ย่อยง่าย เพื่อได้กินซีดลาย
ขนาดว่าบุเผ็ดเลยนี่ ว่าคำสูนเพิ่นสิได้ใส่น้ำปลา หลายปานใดทุกคนแกงอาหาร
อ้าบ่หลายปานใด ถึงจองโลดสนุกเห็ด
สูตรนี้แซ่บแน่นอน ป้าบัดนี้เอาน้ำเสื้อ แล้วก็ลงไป หม้อฟดเนาะ ทุกคนเอาอู้ลงก่อน โอ้โหเต็มหม้อพอดี
ถึกใจบ่าวคำสูน ซะเหลือเกิน
กินมักอุ คันแม่นเพิ่นบ่คลำเลยเพิ่นได้ ผัดมักอุกินนะทุกคนนะ
อ๋อ
มักขนาด
อ๋อทุกคนเลยเต็มหม้อนะ
ใช้บ่หลายไปเลิกปลาแดก เออบ่หลายไปเลย เอาผักนางตู้ลงเลย สีสันมันเนาะ โอ้แซ่บเกินคาด
เห็นเลย แซ่บบ่ เอา ผักอีตูนี่ เว้าบ่สุภาพเลย
นางตู้ลงไปเลย หอม
น้ำน้อยพุ่นบ่
พอดี
พอดีเนาะ
บ่มักน้ำลายมัน สิจาง หอม ซิมไปเรื่อยหิวข้าวแล้ว
ไปตักเอาตอนซีนกับสโนยันเกรงใจสโนเนี่ยนะ เอาเอาตอนอูบนี่ละ เอา ลองดูแซ่บหน่วยอยู่บ่ หอมผักอีตูทุกคนเลย สุดยอดนะ มาอูบก็กำลัง หอมหอมมันๆหน่อยนึง ยำพอดีกรึบๆนะทุกคน อืมอืม พร้อมเสิร์ฟพร้อมปรุง ปรุงเลยเซโน่ พร้อมเสิร์ฟละ เย็นเลยเนี่ย
ตำแตง
ตำมักแตง
เฮ็ดตอนให้แหน่นะ หรือว่าเอิ้นอีกอย่างหนึ่งบางคนก็ฮ้องชวาแตง แตงพอดีกระจาน่ะเพิ่นมักชวากิน
มาโชว์ฝีมือก่อน เลือดยากได้จังเลยนี่กะ
<laughs> เฮ็ดเลือดแปลง
เล็กเล็กขูดธรรมชาติ
ใส่น้ำปลาน้ำทุกคน จะได้หอมๆ ใส่น้ำปลา ใส่ปลาแดกของเราปลาแดกนัวๆ เราใส่แตงลงไปเลยเนาะ มันคาดแนวนึง
เอาเลย อ่าเดี๋ยว
มันเผ็ด
เสือลายเสียบลายอีกแล้ว
ใส่ลงไปอีกแล้วนะ
สูตรสโน คอยเริ่มเฮ็ดนำมาได้แล้วสูตรสโนนี่ แต่ก็ก็ว่าคอยละ
เริ่ม
เสือเพียงโนลาย
เริ่มสีลวงล้นนะบ่ หมายถึงผมนะทุกคน
นี่เลย พร้อมเสิร์ฟบ่
อืมแซ่บแซ่บมันนะ อืม
น้ำในลายเด้อมักสดน้ำ
คนมันมากินต้น
อืม
อืม คนมากินต้นกับมากินน้ำนี่คือหุ่นผสมเดียวเนี่ยเนาะ
เอาอันนี้ดิ
ตำหมักแตง
ต่อชนิดเลย
เหลือบ่จักนี่ เหลือถ้วย พอดี
ดีเลย
ชุดมัวเลย
เอาแม่แก้เหอะ
แช่น้ำก็ แช่น้ำก็ไข่
เอา มาพี่น้องมา เฮ็ดเพื่อนสนุกนะ
ฮะ
เชื่อมคอ
บ่มีมะนาว
โอ้
อันนี้ชุดเท่าขึ้นพาเฮ็ดอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าคือเขา
เออ ทำได้ ไปใช้ก่อนแล้วนะ
ลงมือก่อนเลย
นะทุกคนเอาก่อนนะ
ชิมมึงอันเอาเส้นมาขอเข้าไปนะ
อืมครับบอก
แค่เป็นอีกแบบนะ ทำไมให้ด้วย
อืม
เข้าให้
แตงอ่อน
ฮะ เอาตุ้มลงน้ำ
กรอบ
เปลวไข่
<laughs> เดี๋ยวเริ่มเข้าอ่ะ
แซ่บ เอาน้ำมาเคียงข้างมาถึงใกล้แขน
แซ่บ ครับ
แม่
หมามันกินหน่อยหวานแล้ว
อืมเดี๋ยวเฮ็ดอย่างนั้นอยู่
อืมเอา
อืมอืม
ฟันเนาะ ฟันเถอะ
ไม่ใช่เกิด
ลูกสาวก็เอาใจยากในในนั้นไง หลายเติบนะ
ลูกสาวเดียวป่ะ
เลย
กินไข่ยังไงเติบโตไปไป
แค่ทำใหญ่ละ
อืม
อ้าวหยามหอดพี่
โอ้ มาคำสูนเน้นต้นมะอูบนะ
เขาเอื้อพร้อม
อืม
เอื้อพร้อม
อืม
พ่อ
อืม
ลูกปืนเรา
มันซึกดู ชวนไอพี่มากินข้าวไหม เอาโอเคทุกคน หลังจากกินข้าวอิ่มหนำสำราญแล้วกัน วันนี้ก็เฮามาตัดหญ้าคือเก่าทุกคนเลยลุยงานต่อนะ ประมาณอีกประมาณอีก สองสามมื้อก็แล้วตัดหญ้านะ เดี๋ยวบอนที่ว่ามันเลิกตัดบอนที่ วันนี้มีเครื่องแตกแน่ เลยตัดสาหน่อยนึงทุกคน เอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาวันนี้ก็ขอบใจพี่น้องปองไปเมื่อชูทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามแล้วก็ รับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวคำสูนเนาะ ทาง เอฟ ซี ฝั่งไทยแล้วก็ ผู้ที่เข้ามาใหม่แล้วก็ ผู้เก่าเนาะลืมผู้ที่เข้ามาใหม่ก็จะลืมกด กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวคำสูนเด้อเอาโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ขอจบเป็นชุดนี้ก่อนเด้อ เอาเจอกันคลิปหน้าทุกคน สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย